สวัสดีครับทุกคน วันนี้ขอพาทุกคนมาเที่ยว Gold Coast กันนะครับ Gold Coast เป็นเมืองหนึ่งนะครับที่อยู่ในรัฐควีนแลนด์นะครับ แต่วันนี้เราจะไม่ได้พาทุกคนมาเที่ยว Gold Coast เฉยๆนะครับ เราจะพาทุกคนมาเที่ยว Gold Coast Marathon กันครับ แต่ระดับอาเหลียงแล้วนะครับ ก็คงไม่พามาเที่ยว Gold Coast Marathon เฉยๆแล้วครับ แต่จะพามาเที่ยวทั้ง Gold Coast Half และ Full Marathon เลยนะครับ ซึ่ง Half Marathon จะจัดในวันเสาร์นะครับ และ Full Marathon จะจัดในวันอาทิตย์นะครับผม ถ้าถามว่าคิดอะไรตอนสมัครนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ แต่รู้แน่ๆคือวันเสาร์เนี่ยตอนก่อนแข่งนะครับ ฝนตกเยอะมากนะครับ วิ่งตากฝนครั้งแรก แต่ก็สนุกมากๆครับ จบ 2 ชั่วโมงกว่าๆถือว่า save ขาไปนิดนึงนะครับ รับเสื้อรับเหรียญแล้วก็ไปพักต่อ 1 คืนนะครับ อีกวันหนึ่งเราก็มาต่อ Gold Coast Marathon กันเลยครับ วิ่งต่ออีก 42 กิโลในวันอาทิตย์ ถามว่าขาล้าไหมบอกว่ามากนะครับ แต่กับวิวที่เห็นผมบอกเลยว่า Gold Coast Marathon เนี่ยเป็นงานวิ่งที่ค่อนข้างเรียบมากๆ ใครอยากมาทำเวลามาทำที่นี่ได้เลยนะครับ elite ญี่ปุ่นอะไรมาเยอะมากนะครับผม แล้วก็ส่วนเส้นทางสวยมากๆ อย่างที่เห็นในคลิปไปนะครับ บอกเลยว่า 2 วันนี้เป็น 2 วันที่สนุกมากๆ ทั้ง Half และ Full Marathon นะฮะ ตอนจบก็มีรุ้งกินน้ำแวะมาให้กำลังใจนะครับ กับซิดนีย์รอบนี้คุ้มมากครับ ได้เหรียญกลับบ้านมา 3 เหรียญนะครับ Gold Coast Marathon ผมบอกเลยว่าเป็นงานวิ่งที่สนุกมากและเมืองสวยมาก ต้องมาลองครับผม